นั่นจริงๆค่ะมันเป็นรูทินแซดน่ะ คุณครูก็ซื้อมากินนะ ซื้อมา กินอยู่สองครั้งมันก็ดีขึ้นอยู่นะคะถือว่าโอเคเลย คือเราได้ใช้กับตัวเราเองอะ ตอนนั้น ก็สั่งกับนั่นแหละคุณรัชนีนั่นแหละ สั่งกับน้องอ้อนะเพราะน้องอ้อเขานั่นตอนนั้นน้องอ้อสั่งกับน้องอ้อ ต้องไปตุนผักไว้จิ้มน้ำพริกชอบชอบโอเคเลย กิน พี่เนี่ยว่านะคนถ้าคนเราเนี่ยถ้ามีน้ำพริกติด ถ้ามีน้ำพริกติดตู้เย็นไว้มันก็ดีนะ ในวันที่แบบเราไม่หิวข้าวอ่ะพี่เป็นบ่อย ไม่อยากกินข้าวเลยแต่เราเอาน้ำพริกออกมาตั้งแล้วก็มีผักมีอะไร มันพอช่วยได้อยู่มันพอช่วยเรียกน้ำย่อยได้อยู่น้องรถ อย่างน้อยก็ ขี้เกียจจริงๆมีวันที่ฝนตกแดดออกอย่างนี้เราก็ต้มไข่นะ เชื่อว่าทุกคนมีไข่อยู่แล้วที่บ้านน่ะก็ต้มไข่แล้วก็กินกับน้ำพริกนี่แหละ เอออายุมากขึ้นชอบกินน้ำพริก <laughs> แต่พี่กินไม่ค่อยได้เพราะพี่เป็นกรดไหลย้อน พี่ไม่ใช่กินไม่ได้ไม่ค่อยได้หรอกกินไม่ได้เลยน้ำพริกน่ะแต่พี่เห็นแล้วพี่อดซื้อไม่ได้ บางทีก็ซื้อช่วย เห็นเขามาขายแบบเป็นกำลังใจให้เขาก็ซื้อมา ซื้อช่วยเขา <laughs> เห็นเขามาขายก็เห็นเขายืนขายอยู่ขายไม่ออกขายของไม่ได้สักทีเดินเดินผ่านไปผ่านมาไม่ได้สักที <laughs> สงสารสงสารก็ไปซื้อกับเขาอีก ซื้อแล้วกินไม่ได้น้ำพริกอ่ะมันเผ็ดไงเขากินเผ็ดไม่ได้ อืม ป้าแตนเปิดร้านขายผ้าไหมเหรอ วันนั้นเห็นพี่ลงในคลิปค่ะสวยเชียว อื น้ำพริกที่ส่งมาคงแซ่บน่าดู พูดแล้วหิว อร่อยนะ เพราะว่าหลายคนเขาก็ติดใจอยู่นะคะ เวลา มันจะมีคนที่อยู่กรุงเทพน่ะเขาก็สั่งนะ เวลาแกทำน่ะแกก็ส่งลงรถตู้เนาะอุ้ยไปแล้วไปแล้ว ขึ้นนั่นน้องรถเดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวคอยดู แต่ถ้าพี่เรียกเดี๋ยวก็ลงมาอีก <laughs> เดี๋ยวพี่เรียกถ้าพี่เรียกเดี๋ยวก็ลงมาอีกดูเนี่ย <laughs> แต่ก็ไม่อยากเรียกเขาหรอกให้เขาขึ้นไปตามใจตามใจเขา คุณม่อมบอกว่าแมวเนี่ยเขาชอบ อิสระ นอนเลยค่ะ อืม ไม่มีไฟค่ะตอนนั้นไม่มีไฟ มองละ ถ้าอ้วนเนี่ยออกไม่ได้แน่เลย ไอกระเบื้องฝ้าพี่เนี่ยมันร่วงลงมายังไม่ได้ซ่อมมัน ก็มันมีหลังคาที่มันรั่วเนาะ มันมีไอ้นั่นน่ะรางน้ำมันรั่วแล้วมันน้ำมันไหลลงมา พี่ก็ยังไม่ได้ซ่อมนะนี่ยังไม่ได้เอาออก บอกช่างเขาอยู่เขาไม่ว่าง เขาต้องมาเปลี่ยนให้ใหม่เปลี่ยนฝ้าให้ใหม่ มันมีน้ำรั่วแล้วฝ้าแบบนี้ไม่ดี จริงๆไม่อยากได้หรอกฝ้าแบบเนี้ย เอาเป็นฝ้าที่มันแบบว่าตอนนี้มันเป็นอะไรยิปซัมบอร์ดบอก อยากได้เป็นแบบยิปซัมอะไรเนี่ย เดี๋ยวคอยดูนะไปละ